แต่ละอย่างมาใช้ในการทาบกิ่งเนี่ยก็จะมีต้นทุนทั้งนั้นนะคะพี่จ๋ายเกษตรกรจะต้องเตรียมรับมือเลยนะคะว่าเวลาที่จะทำการเกษตรแต่ละครั้ง
อือฮึ
พวกเขาจะต้องมีรายการสินค้าที่จะต้องใช้ยังไงกันบ้าง เรื่องของต้นทุนต่างๆ ที่เข้ามาในการเกษตรเนี่ยทำให้หลายๆ คนแม้กระทั่งนักศึกษาในรั้วมหาวิทยาลัยต่างๆ
ครับ
ก็เริ่มที่จะคิดแล้วนะคะ ว่าพวกเขาจะช่วยเกษตรกรต่างๆ นั้นลดต้นทุนได้อย่างไรเกษตรกรบางบ้านใช้วิธีการทาบกิ่งด้วยการใช้มีดขนาดต่างๆ
อืม
กันไป บางบ้านใช้อีโต้
อืม
ใหญ่ไปไหม
มันใหญ่ไปไหมมันใหญ่
ใหญ่ไปไหมสำหรับ
ใหญ่ไปไหม
ไปนะ
การตอนกิ่งทาบกิ่ง
อ่า
นะคะอาจจะเป็นกิ่งมะม่วงขนาดใหญ่ก็ได้นะคะ
อืม
ครับ
ก็ทำให้นักศึกษาในวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุพรรณบุรีนะคะเขาก็ประดิษฐ์คิดค้นมีดวงดาวค่ะ
ครับ
ซึ่งพัฒนามาจากมีดอิโต้แล้วก็ท่อเหล็กที่ใช้แล้วนะคะ มาเป็นไม้ปักชำกิ่งทาบมะม่วงค่ะ ซึ่งก็ใช้ได้ดีนะคะ แล้วที่สำคัญคือมีต้นทุนต่ำไปติดตามจากคุณสุจิตาสร้อยเพชรค่ะ
นักศึกษาเอกเกษตรศาสตร์แผนกวิชาสัตวศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุพรรณบุรี นำความรู้จากประสบการณ์มาผนวกกับความคิดสร้างสรรค์ ประดิษฐ์มีดวงดาว เพื่อผลิตไม้ปักชำกิ่งทาบมะม่วง ที่มีการใช้งานอย่างง่ายๆ โดยไม่ต้องออกแรงมาก และมีประสิทธิภาพการทำงานสูง เพียงวางคมของมีดวงดาวลงบนกระบอกไม้ไผ่ แล้วกระแทกลงบนแผ่นเขียงไม้รองรับกันกระแทก กระแทกประมาณ เก้า ครั้ง จนสุด แล้วค่อยๆ ปล่อยออกจากกัน มีดวงดาวประกอบด้วยใบทั้งหมด สิบสอง อัน สองอัน มีความกว้างเท่ากันประมาณ สอง เซนติเมตร ช่วยผลิตไม้ไผ่ให้มีขนาดที่เท่ากัน และผลิตไม้ไผ่ได้มากถึงครั้งละ สิบสอง อัน วัสดุที่ใช้ผลิตเป็นท่อเหล็ก ซึ่งทนทานและมีต้นทุนต่ำ หลังประดิษฐ์และทดลองใช้มีดวงดาวในรูปแบบต่างๆ พบว่าชนิดมุมของใบมีดเอียงกับระดับพื้นดิน สี่สิบห้า องศา มีประสิทธิภาพการทำงานสูงสุด สามารถผลิตไม้ปักชำกิ่งทาบมะม่วง ที่มีขนาดเท่ากัน สม่ำเสมอ และใช้แรงการผ่าน้อยกว่าแบบอื่น เพราะการเอียงของใบมีดช่วยเพิ่มอัตราเร่ง และแรงเฉือนได้ดีกว่า นอกจากใช้เป็นเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการเกษตรแล้ว ยังนำมาแปรรูปในงานจักสานและงานด้านอื่นๆได้ด้วย
ในการนำมาใช้ประโยชน์เนี่ยเรา เราจุดประสงค์แรกที่เราใช้ที่แรกก็คือเราเรามองอยู่ที่ไม้สำหรับปักชำกิ่งทาบมะม่วงหรือกิ่งตอนต้นไม้ในในในวิทยาลัยของเราเนี่ยแต่ว่าต่อมาเนี่ยเราก็ได้มีการพัฒนาสามารถที่จะนำไปปรับใช้ไม่ว่าจะเป็นการทำ ไม้สำหรับทำฟาก นะฟากทำเป็น บอร์ดจัดนิทรรศการทำ สำหรับไม้ล้อมคอกสัตว์นะพวกนี้เราก็สามารถที่จะมาปรับได้โดยใช้การปรับเปลี่ยนใบมีดที่มีขนาดแตกต่างกันก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ
นักศึกษาเอกเกษตรศาสตร์แผนกวิชาสัตวศาสตร์ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุพรรณบุรี ร่วมกับอาจารย์ คิดประดิษฐ์มีดวงดาวรูปแบบต่างๆ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกร จากเดิมที่ใช้มีดโต้ ผ่ากระบอกไม้ไผ่ออกเป็นหลายๆอัน แล้วประสบปัญหาขนาดของไม้ปักชำกิ่งทาบมะม่วงที่ได้ ไม่ตรงกับความต้องการที่จะนำไปใช้งาน และเสียเวลานาน ล่าสุดได้พัฒนาจำนวนใบมีดเพิ่มขึ้น และออกแบบให้สามารถถอดปรับเปลี่ยนใบมีดได้ โดยใช้ด้ามประกอบอันเดียวกัน เพื่อให้มีความเหมาะสมกับชนิด และขนาดของไม้ไผ่ที่นำมาใช้งาน
ขนาดของใบมีดที่เรามีการติดเชื่อมออกติดอยู่ที่ที่ตัวของชุดด้ามมีดอยู่ตายตัวเนี่ยมันมีอยู่ขนาดเดียวคือ สิบสอง สิบสอง ใบมีดหรือออกมา สิบสอง ชิ้น ต่อมาเราได้มีการต่อยอดหรือพัฒนาขึ้นมาเนี่ย ให้มีการปรับเปลี่ยนถอดใบมีดได้นะ ก็มีขนาดตั้งแต่หก แปด สิบ สิบสอง ใบมีด ซึ่งตอนนี้เราจะพัฒนาขึ้นมาอีกสักอีกชุดหนึ่งนะว่าสักสิบสี่ สิบสี่ ใบมีดเพราะว่าไม้รู้สึกไม้ที่มันมันท่อนขนาดใหญ่ใหญ่เกินไปเราก็จะได้มามาใช้งานให้ให้คุ้มค่ายิ่งขึ้นครับ
สิ่งประดิษฐ์ที่นี้ได้รับรางวัลจากการประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ระดับประเทศ ของสมาชิกองค์การเกษตรในอนาคตแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และจดอนุสิทธิบัตรกับกรมทรัพย์สินทางปัญญา กระทรวงพาณิชย์ ขณะนี้มีเกษตรกรและผู้สนใจ ขอให้นักศึกษาผลิตมีดวงดาวไปแล้วหลายเครื่องขณะที่วิทยาลัยนำมีดวงดาวไปใช้ในการทำงานตามคณะต่างๆของวิทยาลัย และมอบให้กับโรงเรียนในพื้นที่ สุจิตราสร้อยเพชรทีวีไทย รายงาน
ปกติแล้วไม้กิ่งปักชำแบบนี้ต้องซื้อนะคะ
อือฮึ
บางคนถ้าไม่ได้ไปซื้อตามร้านขายสินค้าทางการเกษตรก็จะต้องไปซื้อไม้ไผ่มาเป็นลำๆแล้วก็มาทำเองไม้ไผ่
ครับ ใช้อีโต้เนี่ยใช่ไหมอีโต้
ใช่ใช่แล้วไม้ไผ่เนี่ยแพงนะไม่ใช่ว่าเห็นขึ้นอยู่ตามต่างจังหวัดแล้วจะถูก
ครับ
อืม
มีราคาเหมือนกันบางทีก็ไปเหมากันเลยบอกว่ากี่กอกี่กอขอซื้อกันเลยเป็นหลักพันนะคะ
อืม
อืม
ครับแต่ดูจากลักษณะของการใช้มีดที่น้องเขาสาธิตเมื่อสักครู่นี้ถ้าทำคนเดียวค่อนข้างจะอันตรายนะเพราะว่าพอพอกระทุ้งมีดลงไปเนี่ย
กระแทกลงไปเรื่อยๆ
ค่ะ
มันมันกว้างออกเรื่อยๆเพราะฉะนั้นด้ามจับมันมีสองข้างลักษณะน่าจะเหมาะกับการใช้คู่มากกว่า
ใช่ไหมฮะ
ต้องมีอีกคนหนึ่งคอยคอย
อืม
ใช่
จับด้านบนไว้ไม่ให้ปลายบานออกไป
อืมก็คือถือกันคนละข้างละห่าง
<laughs> เป็นเทคนิคอาจจะแยงตาได้
อันนี้น้องเขาสาธิตเขาเขาเชี่ยวเชี่ยวชาญละเขาทำทุกวัน
ๆอืมใช่ อ่าฮะ ใช่ครับ
นะคะแต่ก็ก็ดีนะคะเพราะว่ามันเป็นการเอาใบมีดที่เหลือใช้ตามบ้านมาทำได้แต่ว่าอาจจะต้องเป็นใบมีดเหล็กที่มีลักษณะความหนาสักนิดนึง
นะครับ
อืมฮึ
อืมก็ประยุกต์ใช้หั่นจากมาเอมีดอิโต้ได้นะครับแล้ว
นะคะ
อืม
ก็มาต่อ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 กันได้
ค่ะ
นะครับถ้าพูดถึง
ยังอยู่กันที่เรื่องของเกษตรกรกันอยู่นะพี่อ๊อฟ
เออ
อืม
ทุ่งนาแดนนี้ยังมีความหมาย มีหอยเชอรี่มากมาย เก็บเช้าเก็บสายเก็บบ่ายเก็บค่ำ
คนบ้านดอนต้นคางแห่งอบตวัดโบสถ์บางปลาม้าสุพรรณบุรีมีวิธีแนวคิดเก็บหอยเชอรี่เอามาหมักกับกากน้ำตาลผ่านกรรมวิธีของเขา จนเกิดเป็นสารสกัดชีวภาพจากหอยเชอรี่เป็นน้ำปุ๋ยอินทรีย์ชนิดหนึ่งขณะเดียวกันก็นำหอยเชอรี่ไปผสมบดอัดออกมาจนเป็นปุ๋ยอัดเม็ดอินทรีย์ที่มีคุณภาพใช้กันในเรือกสวนไร่นาของชาวบ้านนั่นเอง
หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์บ้านฉันได้มาจากหอย
ตรงนี้ละได้กฟผ.เข้ามาช่วย
นอกจากนี้เรายังเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ส่งเสริมให้ในโครงการเศรษฐกิจพอเพียง หนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งตำบล ทำให้หมู่บ้านนี้ได้เกิด โครงการหอยเชอรี่
อ้าม
กินเป็นการกำจัดหอยเชอรี่อีกทางหนึ่งลำแข้งลำขาของคนดอนคางบางปลาม้าสุพรรณบุรีจึงขึ้นกับหอยเชอรี่และไฟฟ้าอย่างนี้อย่างนี้
<laughs>
หัวเราะทำไมครับ
ไฟมันดับค่ะ
<laughs> ใต้เท้า
อย่าลงอยู่เลยสวรรค์เมืองฟ้าเมืองกรุง กลับมาบ้านนาทองกรุงมุ่งสู่สุพรรณเสียเถิดชมงาม แต่คน
ช่วงภูมิใจไทยทำสนับสนุนโดย กระทิงแดงเครื่องดื่มของไทยร่วมภูมิใจไทยทำ
คุณผู้ชมครับ การกินหอยเชอรี่ศัตรูตัวฉกาจหมายเลขหนึ่งของชาวนานั้น ก็คงเป็นวิธีที่เราเราท่านๆคุ้นเคยกันดีอยู่นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันนี้หอยเชอรี่มันระบาดมากขึ้น จนชาวบ้านแทบจะกินกันไม่ทันกับที่มันเกิด บางครั้งพวกเขาก็ต้องหันมาใช้วิธีเอาหอยนั้นไปทิ้งตามถนนหนทาง เพื่อให้รถที่ผ่านมานั้นเหยียบครับ ดังนั้นการให้ชาวบ้านจับหอยเชอรี่มาทำปุ๋ยและอาหารสัตว์ขายแทน ก็น่าจะเป็นวิธีที่ดีกว่านะครับ แต่วิธีนี้ก็ยังติดปัญหาอยู่ที่การจับหอยเชอรี่มาทำอาหารสัตว์นั้น เราต้องแยกเอาเฉพาะเนื้อล้วนๆไม่เอาเปลือกเลยครับ และการที่จะให้ชาวบ้านนั่งต้มหอยทีละหลายร้อยกิโล แล้วแคะเนื้อออกทีละตัว มันก็เป็นสิ่งที่น่าเบื่อเช่นเดียวกันนะครับ ว่าแล้วตรงนี้จึงมีอาจารย์นักประดิษฐ์ท่านหนึ่งที่ชื่ออาจารย์สมศักดิ์เพชรปาน อาจารย์จากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุพรรณบุรี ได้คิดประดิษฐ์เครื่องแยกเนื้อและเปลือกหอยเชอรี่ขึ้นมาครับ เพียงแค่คุณนำหอยเชอรี่ที่ต้มแล้วมาใส่กระเพาะของเครื่อง ตัวหอยจะถูกกระเทาะให้เปลือกแตกละเอียดมากขึ้น จากนั้นส่งผ่านเปลือกไปยังตะแกรงที่มีรูใหญ่กว่าขนาดของเปลือก เปลือกหอยเมื่อมาถึงก็จะตกลงไปด้านล่าง ส่วนตัวเนื้อก็จะยังอยู่ด้านบนตะแกรงและส่งมาอีกทางหนึ่งครับ และเมื่อได้เนื้อหอยมาแล้ว อาจารย์สมศักดิ์ท่านก็นำเอาเนื้อหอยนั้นมาทำปุ๋ยน้ำปุ๋ยเม็ด และยังเป็นส่วนผสมในอาหารนก แทนการใช้กากถั่วเหลืองที่ต้องนำเข้าจากต่างประเทศได้อีกด้วยนะครับ
เราแล้วกันเนาะ
ใช่
ทุกวันพฤหัสเรามีสิ่งประดิษฐ์คิดค้นใหม่ๆฝีมือคนไทยมาให้ชมกันวันนี้เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ชนะเลิศระดับภาคกลาง
ค่ะ
เหมาะสำหรับเกษตรกรที่ยังมีปัญหาเกี่ยวกับศัตรูพืชอย่างหอยเชอรี่
อืม
ติดตามจากคุณสิริพรครับ
วันนี้นะคะดิฉันจะพาไปรู้จักกับการจัดการกับเจ้าหอยเชอรี่ศัตรูตัวร้ายในนาข้าวค่ะ ซึ่งสามารถใช้เครื่องจักรเครื่องนี้นะคะ แยกเนื้อและเปลือกออกจากกัน และนำไปใช้ประโยชน์ได้สารพัดเลยล่ะค่ะ ลองดูนะคะ
เพียงเทหอยเชอรี่ลงไปในเครื่องแยกเนื้อหอยเชอรี่รุ่น เอส พี สองพันสอง เครื่องนี้ ซึ่งเป็นผลงานการประดิษฐ์คิดค้นของนักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุพรรณบุรี ระบบลำเลียงก็จะนำตัวหอยเชอรี่เข้าเครื่องจักรและผ่านกระบะรองรับสู่แป้นเหล็กเพื่อทุบเปลือกหอยให้แยกเนื้อและเปลือกออกจากกัน ลงสู่ตะแกรงที่รองรับไว้ โดยจะมีระบบน้ำหมุนเวียนเพื่อล้างเนื้อหอยให้สะอาด สามารถแยกเนื้อและเปลือกหอยเชอรี่ได้ถึง สองร้อย กิโลกรัมต่อชั่วโมงค่ะ
เราใช้เครื่องเนี่ยเราไม่ทำเราไม่ต้องไปจ้างคนทั้งเจ็ดคน ในประสิทธิภาพในการ การทำงานเนี่ยเครื่องเนี่ยจะดีกว่าใช้เวลาเวลานี้น้อยกว่า ถ้าเราไม่แยกนี่ประสิทธิภาพในการทำปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพเนี่ยมันจะต่ำ ต่ำกว่าที่เราจะเอาเนื้อสดๆนี้มาหมักโดยตรง
เนื้อหอยเชอรี่ที่ได้สามารถนำไปแปรรูปเป็นหอยเชอรี่ป่นผสมเป็นอาหารสัตว์ที่มีโปรตีนสูงถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมักเป็นปุ๋ยชีวภาพก็ได้ เปลือกหอยที่อุดมด้วยแคลเซียม สามารถทำเป็นปุ๋ยเม็ดและอาหารอัดเม็ดได้อีกค่ะ และกำลังมีการพัฒนาเครื่องรุ่นใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เครื่องนี้สนนราคา สี่หมื่นห้าพัน บาท ถ้าเกษตรกรรวมตัวตัวกันและนำไปใช้ประโยชน์ก็จะสามารถเปลี่ยนหอยเชอรี่ที่เป็นศัตรูพืชให้กลายเป็นหอยสารพัดประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่าค่ะ
ก็เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยหอยอัดเม็ดโอ้
แหม
ครับ
เก่งคนไทยนะเก่งอุตส่าห์ประดิษฐ์คิดค้นค้นขึ้นมาได้คุณก็ไปเน้นเรื่องหอยอยู่ได้
แหม แหมอะไร กำลังจะบอกว่าสถาบันใดมีสิ่งประดิษฐ์อย่างนี้จับจ้าบเขาบอกให้ติดต่อทางระเบียงข่าวเรายินดีที่จะเผยแพร่ให้
ค่ะ อ่า อ๋อ นำเสนอให้นะคะ
ภูมิปัญญาไทยยอดจริงๆครับ
เอาละค่ะ <laughs> ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวไปติดตามข่าวกีฬากับคุณสาธิตกรีกุลค่ะ
นักคิด ท่านผู้ชมครับ ชาวนาเนี่ยนะครับ เวลาทำนาศัตรูที่สำคัญตัวหนึ่งก็คือหอยเชอรี่ครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะปราบหอยเชอรี่ได้เนี่ยอาจจะใช้ยา ปราบศัตรูทั้งหลาย แต่ก็เป็นอันตรายต่อสัตว์น้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้วิธีการ จับมาทำเป็นอาหารเลยครับ อาจจะเป็นอาหารคนอาหารสัตว์ หรือทำเป็นปุ๋ยก็ได้ครับ เจอปัญหาอีกครับท่านผู้ชมครับ ก็คือการแยกเปลือกและเนื้อของหอยเชอรี่ออกจากกันเนี่ยนะครับ ทำได้ลำบากครับ จึงมีผู้คิดวิธีการว่า จะทำอย่างไร เครื่องแยกเปลือกและหอยเชอรี่ครับ สามารถคิดได้แล้วครับ
ถ้าถามว่าสัตว์อะไรที่สร้างความหนักใจที่สุดแก่ชาวนา คำตอบมากกว่าร้อยละเก้าสิบเก้าก็ต้องบอกว่าหอยเชอรี่ เจ้าหอยกลมๆไข่สีชมพูสวยๆเกาะต้นข้าวยั้วเยี้ย นาใครมีมากก็แย่หน่อยละครับ ด้วยเหตุนี้จึงมีการปราบหอยด้วยวิธีการต่างๆมากมาย ทั้งฆ่าด้วยยาเอาไปทำปุ๋ยน้ำเอาไปทำอาหารสัตว์ทำของชำร่วย แล้วก็นี่ทำอาหารกินกันอร่อยไปเลย แต่ปัญหาการแยกเนื้อและเปลือกหอยออกจากกันนี่ค่อนข้างยาก เพราะว่าหอยชนิดนี้มีเปลือกหนาต้องทุบต้องแกะทำน้อยๆก็พอทนไหวแล้วครับแต่ว่าถ้าทำแยะๆช้าไม่ทันใจหรอก ด้วยเหตุนี้วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุพรรณบุรีก็เลยคิดเครื่องมือดีๆ สามารถแยกเนื้อและเปลือกหอยออกจากกันชั่วโมงหนึ่งก็ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลกรัมแน่
การทำงานของเครื่องนี้นะครับ เราจะใช้มอเตอร์ สองแรงม้านะครับ ใช้ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ เป็นตัวฉุดลาก โดยการนำหอย ที่เราเตรียมไว้นะครับ โดยผ่านการต้มแล้วนะฮะ ใส่ลงไปในกระบะ สำหรับ ใส่หอยนะครับ ซึ่งจะถูกลำเลียงมาสู่แป้นทุบ และเมื่อหอยผ่านการทุบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะตกสู่ตะแกรงร่อนด้านล่างนี้นะครับ จะ ร่อนหอยนะครับที่ตกลงมาโดย เปลือกที่มีขนาดเล็กกว่านะครับ ก็จะตกสู่ตะแกรงด้านล่างที่เตรียมไว้นะครับ ส่วนเนื้อที่มีขนาดใหญ่กว่า ก็จะอยู่บนตะแกรงและตกสู่ภาชนะที่เราเตรียมไว้นะครับ ส่วนระบบน้ำตรงนี้นะครับ ก็จะช่วยในการ ทำความสะอาดหอยให้มี ความสะอาดมากยิ่งขึ้น และก็จะทำให้หอยกับเปลือกแยกได้ สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ
ขอขอบคุณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุพรรณบุรีที่กรุณาสาธิตการใช้เครื่องแยกเปลือกและเนื้อหอยเชอรี่ ใครอยากมีเครื่องมือดีๆแบบนี้ปรึกษาผอ.ได้ครับ
เครื่องบดแยกเปลือกและเนื้อหอยเชอรี่พร้อมกับผสมเป็นอาหารสัตว์ได้ในเครื่องเดียวกันค่ะ
เป็นผลงานของทีมประดิษฐ์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุพรรณบุรี โดยได้พัฒนาจนกระทั่งสามารถบดแยกเปลือกและเนื้อหอยเชอรี่ พร้อมผสมเป็นอาหารสัตว์ได้ในเครื่องเดียว เป้าหมายเพื่อให้เกษตรกรที่ต้องการกำจัดหอยเชอรี่ ซึ่งระบาดในนาข้าวยืมใช้งาน อาศัยมอเตอร์ตัวเดียวเป็นต้นกำลัง พร้อมมีระบบน้ำหมุนเวียน เพื่อให้ง่ายต่อการแยกเปลือกและเนื้อ ซึ่งจะลำเลียงออกคนละช่องทาง โดยจะบดแยกเนื้อได้ สองร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัมต่อชั่วโมง และหากใส่อาหารสำเร็จรูปผสมลงไป ขณะเครื่องโม่กำลังบดเนื้อให้ละเอียด จะได้อาหารผสมเสร็จนำไปเลี้ยงปลาดุกที่ให้โปรตีนและแร่ธาตุสูง
ประสิทธิภาพของ จะที่เราแยกเปลือกมันแยกเปลือกกับหอยออกเนี่ยครับจะดีกว่าที่ชาวบ้านทำ ซึ่ง ที่แยกออกมานี้จะได้โปรตีนกับเชื้อไฮโดรเจนสูงถึงสี่เท่าครับมากกว่าที่ชาวบ้านทำครับ
สำหรับส่วนเปลือกซึ่งมีเนื้อติดเล็กน้อย ยังสามารถนำไปหมักทำเป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพแบบที่เห็นได้อีก
ยี่สิบห้า ปีปตทกล้าคิดไกลเพื่อไทย
ชมเครื่องบดแยกเปลือกและเนื้อหอยเชอรี่พร้อมกับผสมเป็นอาหารสัตว์ได้ในเครื่องเดียวกันค่ะ
เป็นผลงานของทีมประดิษฐ์วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุพรรณบุรี โดยได้พัฒนาจนกระทั่งสามารถบดแยกเปลือกและเนื้อหอยเชอรี่ พร้อมผสมเป็นอาหารสัตว์ได้ในเครื่องเดียว เป้าหมายเพื่อให้เกษตรกรที่ต้องการกำจัดหอยเชอรี่ ซึ่งระบาดในนาข้าวยืมใช้งาน อาศัยมอเตอร์ตัวเดียวเป็นต้นกำลัง พร้อมมีระบบน้ำหมุนเวียน เพื่อให้ง่ายต่อการแยกเปลือกและเนื้อ ซึ่งจะลำเลียงออกคนละช่องทาง โดยจะบดแยกเนื้อได้ สองร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัมต่อชั่วโมง และใส่อาหารสำเร็จรูปผสมลงไป ขณะเครื่องโม่กำลังบดเนื้อให้ละเอียด จะได้อาหารผสมเสร็จนำไปเลี้ยงปลาดุกที่ให้โปรตีนและแร่ธาตุสูง
ประสิทธิภาพของ จะที่เราแยกเปลือกมันแยกเปลือกกับหอยออกเนี่ยครับจะดีกว่าที่ชาวบ้านทำ ซึ่ง ที่แยกออกมานี้จะได้โปรตีนกับเชื้อไฮโดรเจนสูงถึงสี่เท่าครับมากกว่าที่ชาวบ้านทำครับ
สำหรับส่วนเปลือกซึ่งมีเนื้อติดเล็กน้อย ยังสามารถนำไปหมักทำเป็นปุ๋ยน้ำชีวภาพแบบที่เห็นได้อีก
ยี่สิบห้า ปีปตทกล้าคิดไกลเพื่อไทย
อย่ากลับคืนคำเมื่อเธอย้ำสัญญา อย่าเปลี่ยนวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไปให้เธอหมายมั่นคงแล้วอย่าหลงไปเชื่อใคร เดินทางไปอย่าหวั่นไหวใครกลางกัน มีดวงตะวันส่องเป็นแสงสีทอง ประจางคันลองให้ไฟ ปองและสร้างสรรค์ เมื่อดอกไม้แย้มบาน ให้คนหานสู้ไม่หวั่น
อาชีพทำนานับว่าเป็นอาชีพที่อยู่คู่คนไทยมาช้านาน ซึ่งการทำนาในแต่ละครั้ง เกษตรกรจะต้องไถและหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวลงไป การทำนาแบบนี้จะมีต้นทุนสูง ดังนั้นการทำนาแบบล้มตอข้าว จึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่สามารถลดต้นทุนให้กับเกษตรกร แต่ปัญหาก็คือ เมื่อเกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตโดยใช้เครื่องจักรจะทิ้งฟางข้าวไว้ในนา หากปล่อยให้ย่อยสลายตามธรรมชาติจะใช้เวลาค่อนข้างช้าและการล้มตอซางโดยปกติทั่วไป ตอจะไม่แนบกับพื้น การแตกตอใหม่ก็น้อยลง ทำให้ผลผลิตไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ ปัจจุบันนี้การทำนามีการใช้อุปกรณ์ทุ่นแรงที่ทันสมัยมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นปัจจัยหนึ่งที่สามารถอำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรที่ต้องดำเนินตามเทคโนโลยีที่มีแต่จะพัฒนามากขึ้นทุกขณะและอุปกรณ์หลายอย่างที่นำมาใช้กับการทำนา ต้องอาศัยคุณภาพการใช้งานจากแนวความคิดของชาวต่างชาติ ดังนั้นวันนี้ช่วงเกษตรไทยไฮเทค จะพาไปรู้จักกับคนไทยที่ไม่หยุดนิ่งเพื่อจะพัฒนาคิดค้นในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร โดยเฉพาะอุปกรณ์ช่วยอำนวยความสะดวกในการทำนาที่สามารถลดต้นทุนการผลิต ซึ่งเหมาะสำหรับการทำนาแบบล้มตอข้าวได้ดีทีเดียวค่ะนั่นก็คือเครื่องกระจายฟางข้าวที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ ซึ่งเป็นแนวคิดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ผลงานของอาจารย์และนักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุพรรณบุรี ซึ่งเครื่องกระจายฟางข้าวนั้นมีส่วนประกอบหลักคือ ชุดกระจายฟางข้าว ชุดล้อยางบดสำหรับย่ำตอข้าว ชุดปั๊มฉีดพ่นปุ๋ยน้ำชีวภาพ โดยหลักการทำงานของเครื่องจักรจะทำการกระจายฟางข้าวให้ทั่วแปลง พร้อมกับการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำ และบดย่ำตอซังให้เรียบ โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลในการฉุดลาก เมื่อเครื่องเริ่มทำงานชุดกระจายฟางข้าวจะทำงานโดยอัตโนมัติ ซึ่งจะมีเฟืองเหล็กเพื่อหมุนขับก้านเหล็กให้กระจายฟางข้าว และขับปั๊มเพื่อฉีดพ่นปุ๋ยน้ำชีวภาพในขณะเดียวกันจะฉุดลากล้อย่ำเพื่อบดทับให้ตอซางและฟางข้าวราบเรียบไปกับพื้นแปลงนา โดยความเร็วรอบในการกระจายฟางข้าวประมาณ สามร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที ซึ่งจะทำให้กระจายฟางข้าวได้ทั่วทั้งแปลง และมีความสามารถในการกระจายฟางข้าวและล้มตอซางข้าว มีค่าเฉลี่ย สิบสี่จุดศูนย์สอง ไร่ต่อชั่วโมง ทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตที่เป็นค่าใช้จ่ายในการย่ำตอซังและการฉีดพ่นปุ๋ยน้ำได้ดีอีกด้วยค่ะ โดยสิ่งประดิษฐ์คุณภาพชิ้นนี้มีอาจารย์สมศักดิ์เพชรปานกันเป็นหัวเรือใหญ่ที่คอยจุดประกายและคอยดูแลควบคุมจนกระทั่งผลงานออกมาสู่สายตาให้คุณผู้ชมได้เห็นอยู่นี่ไงล่ะคะ
แนวคิดในการประดิษฐ์เครื่องตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวเองเนี่ยเป็นครู สอนอยู่สถานศึกษา วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุพรรณบุรีสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา พื้นฐานเดิมเนี่ยเป็น